อยู่ด้านหน้าสวนเรานี่แหละ คือเอาไว้ไง เอาไว้อยู่หน้าสวนเรานี่นะคะ ติดถนนเลย ถนน ดูก็จะเป็นประมาณนี้ Daddy กำลังทำ ไอเนี่ยวางท่อ อิฐบล็อกหัวขโมย เดินไม่ไหว เหนื่อยมากนู่น สุดลูกหูลูกตา เดินไม่ไหว มาที่บ้านตรงนี้ แต่นี้มาตัดหญ้านะคะ ไปทางนู้น ที่เขาบอกว่า มันอร่อยอร่อยไผ่ลวก ก็ไม่รู้เหมือนกัน หน่อไร่ก็มีนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นจะอยู่ฝั่งทางนู้นมากกว่า เขาจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ คือเราปลูกรอบ สระนะคะ ปลูกไว้ เผื่อได้กินเขาก็ได้กินจริงๆนะ เนี่ยเราตัดไปแกงตัดไปทำอะไรได้นะคะ หน่อเล็กของเขาก็มีกำลังแทงหน่อขึ้นเลย เพราะว่าฝนตกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะพาไปดูไผ่เลี้ยงนะคะ อันนี้ไผ่ลวก เดี๋ยวจะพาไปดูไผ่เรียกว่าไผ่เลี้ยงนะคะ แต่อีกสวนหนึ่งจะมีทั้งไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุง แต่สวนไผ่จริงๆแล้วจะมี ไผ่กิมซุงเยอะค่ะ เพราะว่า ลงแปลงนั้นประมาณ 12 ไร่เลย เราลงเต็มเลยค่ะ อันนี้เขาก็ขึ้นลำแล้วค่ะ
อยู่นี่ผักขี้เหล็กแดงก็ย่างหลายอยู่ พ่อเขาไปเก็บเอา
นี่ขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กแดงมันเขาบ่เอาเด้
นี่ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ที่สวน ได้กินแล้วนะคะคุณตาก็เก็บไปบ่มไว้แล้วด้วย แก่จัดมากมาก เดี๋ยวแม่แหม่มจะทำข้าวเหนียว ม่วงดกมากๆเลยนะคะ ที่แม่แหม่มเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนั้น ตอนนี้จะมาเก็บแล้วนะคะ นี่อยู่บนหลังคาเลยนะคะ เนี่ย ดูสิคะ ดกมากๆเลย เมื่อกี้ก็เก็บเขียวเสวยลืมถ่ายคลิปค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายเขียวเสวยให้ดูนะคะ ดูค่ะเยอะมากๆเลย ดกทุกต้นเลยอ่ะ
เบิดแล้วสิ
จ้าของเขาเบิดแหละต้นเดียวเลย
พอมันหล่นเนาะ
จ้า นี่ เป็นมะม่วงที่แม่แหม่มไปเอามาไปเก็บมานะคะ เขียวเสวย อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้ที่เก็บมาจากสวนยาง
ได้บ่นี่
บอ แล้วก็เขียวเสวยเก็บมาจากสวนสานฝันนะคะ แต่นี่แม่แหม่มไม่แน่ใจที่ตอนนั้นที่มีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ บอกแล้วว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นอกร่องหรือมะม่วงแก้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งอกร่องและมะม่วงแก้วแม่แหม่มไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรค่ะ แต่อร่อยมากๆ กินเนื้อแล้วอร่อยจริง ๆ ค่ะ ขนาดเขาร่วงหล่นลงพื้นนะคะ เนี่ย ไม่ช้ำเลย